สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอาหารง่ายๆสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนานๆ แล้วโหยอาหารไทยนะคะ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือลาบนะคะ ลาบปลาแซลมอน เราจะทอดปลาแซลมอนให้สุกเหลืองแบบนี้นะคะ สำหรับผักที่ใส่ลาบก็จะมีหัวหอมแดง ต้นหอม ใบสะระแหน่ค่ะ เครื่องปรุงลาบก็จะเป็นผงลาบสำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อโลโบ จะมีรสชาติที่แบบกลมกล่อมทำง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุปลงไปนิดนึง แล้วก็เทผงลาบลงไป เทผงลาบลงไป คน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 ให้เขานิดนึง แค่นี้แหละให้เขามีน้ำประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะ รสชาติเขาจัดจ้านจริงๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวหอมซอยลงไป หัวหอมซอยกับใบสะระแหน่ใบต้นหอมอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลาบละ ผงลาบสำเร็จรูปนี่ก็จะปรุงสำเร็จจริงๆนะคะ มีข้าวคั่ว มีมะนาวพร้อมในนั้น มีพริก รสชาติจัดจ้านทีเดียวค่ะค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ นำมาราดในเนื้อปลาเราได้เลย ก็จะได้ลาบใส่เนื้อปลากุ้งหรือเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ได้นะคะ ก็จะได้ลาบแบบเนี้ยทำกินเองง่ายๆ จานเดียวแบบนี้นะคะ ง่ายด้วยอร่อยด้วย อืม รสเผ็ดเปรี้ยว กลมกล่อมมากๆเลย ลาบปลาแซลมอนนะคะ อืม เพื่อนๆลองทำเมนูนี้ดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ